เฮ้ย ชิบหายละ โอ้โหใหญ่กว่าเดิม ใหญ่ขนาดนี้ซัดกลับไม่ได้หรอก เฮ้ย ทุกคน เบจิต้าเคลื่อนย้ายข้ามมิติไปกับทุกคน เอาซาตานไป เฮ้ยไม่ไหวไม่ทันแล้ว แค่เสี้ยววินาทีแบบนี้เคลื่อนย้ายข้ามมิติไม่ได้แน่ เฮ้ย ท่านไคโอชิน ช่วยด้วย เฮ้ย เหือพวกโกฮัง ทรังแล้วก็พิโกโลยังอยู่ ไม่ทันครับพวกนี้หนีไม่ทันโลกระเบิด พวกนั้นตายนะครับแต่ไม่เป็นไรยังมีดราก้อนบอลอยู่ป่ะเฮ้ยดราก้อนบอลก็แตกดิว่าโลกสลายเงี้ย ตอนที่36ศึกสุดท้ายตัดสินชะตากรรมโลก เอ้ยรอดมาแล้ว เดนเด้ยังอยู่ โลกออกไปทีทันเวลาพอดีสินะ เจ้าหมาก็มาด้วย พวกเราหนีทันจริงๆแฮะ แต่โลกกับพวกโกฮัง คาคารอต ทำไมแกถึงช่วยพวกนี้ก่อนล่ะ
奴らを先に助けやがった。
คือว่า แล้วโลกล่ะครับ
地球は
เห็นแหลกสลายเป็นผุยผงไปแล้วล่ะ เชื่อ โลกแหลกสลายไปแล้วงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าพูดอะไรน่ะก็ยังอยู่นี่ไม่ใช่หรือไงเล่า งั้นเหรอ ในที่สุดก็เข้าใจแล้วนี่เป็นความฝันสินะ ฮ่าฮ่าใช่แล้วความฝันนี่เป็นความฝัน
カカロット
คาคารอตแกกับช่วยเจ้าบ้านนั่นมาแต่ปล่อยให้พรรคพวกที่อุตส่าห์ช่วยออกมาได้ตายหมดกันเหรอ
もう地球も
ทั้งโลกที่พวก ที่ตายแล้วไม่มีทางกลับมาอีกแล้วนะ
頼みの綱の
ดราก้อนบอลที่เป็นหนึ่ง ไอ้ที่เป็นที่พึ่งก็พังไปแล้วพร้อมกับโลก อะไรนะดราก้อนบอลงั้นเหรอ ทำไมถึงมีดราก้อนบอลอยู่บนโลกล่ะ นั่นมันอนุญาตให้เฉพาะดาวนาเมก พวกเอาจริงเอาจังเท่านั้นนี่ เท่ากับว่าเป็นการแหกกฎเลยนั่นน่ะ
そうだ。
จริงสิ ถ้าไปดาวนาเมกบ้านเกิดของผม คิดว่าท่านผู้เฒ่าสูงสุดคนใหม่จะต้องสร้างดราก้อนบอลขึ้นมาใหม่ได้แน่เลยครับ
戻れますよ。
ต้องกลับมาได้แน่ๆทั้งโลกแล้วก็คนที่ถูกฆ่า
ナメック星ですか。
ดาวนาเมกนั่นเหรอ ฉันสามารถเคลื่อนย้ายข้ามมิติระหว่างโลกไคโอชินกับดาวโลกมนุษย์เบื้องล่างได้นะ ดีเลยชัยโย อะ
ご覧なさい。
เฮ้ยดูสิ
粉々になった
จอมมันบูที่เป็นผงกลับมาเป็นอย่างเดิมแล้ว มันยังไม่ตายฮ่าเฮ้ย
お前のポタラを
เอาโปตาล่าของเจ้าให้โกคูใส่สิถ้ารวมไหล่ครั้งต้องชนะได้สบายๆแน่ๆครับผม
いや、そいつはもういいよ。
ไม่ต้องใช้เจ้านั่นแล้วล่ะ เอ๊ะ
やっぱそいつはさ、
อย่างว่าแหละ เจ้านี่มันไม่เหมาะกับพวกเราหรอก
自分一人の力だけで
อยากต่อสู้ด้วยพลังของตัวเองมากกว่า หมอนั่นก็ไม่ได้รวมร่างแล้วด้วย
してねえんだし。よく言ったな、カカロット。
พูดได้ดีเลยนี่คาคารอตนั่นแหละชาวไซย่า
それこそがサイヤ人だ。
หืม ฮิฮิฮิ ชึบวาปมา มันก็ทำได้บู เย้ยหนี ฮ่าฮ่า
なんであいつが。
ทำไมเจ้านี่ถึงได้มาที่นี่ได้
あの野郎、
เจ้านั่น
さっきの瞬間移動
เห็นการเคลื่อนไหวข้ามมิติเมื่อกี้แล้วพริบตาเดียวก็ลอกเลียนแบบได้เลยงั้นเหรอ
あんな一瞬で技真似やがった。まあいい。
เอาเถอะ
どっちにしてもやるんだ。
ไม่ว่ายังไงก็ต้องลองลงมืออยู่แล้วเอาให้มันจบที่นี่เลย
ここで終わらせてやる。頼む。
ช่วยหน่อยนะครับทุกคน
みんなを連れて
พาหนีไปที่ดาวไหนก็ได้
どっかの星へ行っててくれ。
โอเค เฮ้ยให้ตายสิเจ้าพวกเหลวไหลนี่
この
แต่เอาเถอะโลกไคโอชินนี่ไม่พังง่ายๆอยู่แล้วสู้ให้เต็มที่เลย
頑張って。
พยายามเข้านะครับ หนีไปละพาทุกคนหนีไปก่อน
しまった。
แย่ละสิ
あのサタンとかいう人間を忘れてきてしまいました。構わん。
ลืมพามนุษย์ที่ว่าที่ชื่อซาตานอะไรนั่นมาด้วย ไม่เป็นไรล็อกไว้ไปเถอะ
よし。
เอาละ
どっちから行く？
ใครจะไปก่อนล่ะ
見ようぜ。
ตัดสินกันเลยสิ เป่ายิงชุบ เย่ชโย เชอะ
この目で見せてもらうぞ。
ขอดูด้วยตาตัวเองหน่อยเถอะ
スーパーサイヤ人3 というの。
ซุปเปอร์ไซย่า3 อะไรนั่นน่ะ เออ
行くぞ、ブー。
เอาแล้วนะบู ซุปเปอร์ไซย่า3หืม โอ้หลับอยู่แล้วเนี่ย
やろう。
บังอาจมาดูถูกกันได้นะ เฮ้ย หืม ฮิฮิ ฮิฮิ ซุปเปอร์ไซย่า3ปะทะบู มา
いよいよ始まる。
เอ้ยระเบิดพลังโอ้โหเลเวลมันเยอะกว่าเรา
命運を
6เวล แต่เราเปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยลบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แยกล่างจริงจังมะเนี่ย เฮ้ยระเบิดพลัง ไป อัดมัน เร็วเล่นด้วยความเร็ว เอ้ยอัดทีเดียว3ล่างนี่แหละไป หมัดมังกรเดี๋ยวโอ้โหจะใช้หมัดมังกรแม่ง เฮียมานาไม่พอ เฮ้ยลบ หมัดไอ้เฮียไม่ยังไม่ได้เอ้ยชิบโอ้โหหลบไปทันชิบหายละ แย่แล้ว อุ้ย โอเค ชาร์จก่อน เฮ้ย หมัดมังกรโอเคหมัดมังกรทะยานโอ้ย มันเยอะเกินโอ้ยมันหลายตัวเกินมา ลบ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  ชาร์จ เฮ้ยลบโอเคเกือบไป หมัดมังกรอีกครั้ง เอ้ย โหยโหดจัด โหเราเองก็จะไม่รอดเหมือนกันเนี่ย สมแล้วที่เป็นบู ขึ้นเตา ลบลบลบ อุ้ย โอ้โหต้องหลบรัวๆ เฮ้ยมันยังไม่หยุดอีกมันยังไม่หยุดอีกใช้กี่ครั้งเนี่ย เฮ้ยหลบโอเคเกือบไป เฮ้ยหลบไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่างไงลืมไปว่า2ครั้ง แย่ละ ท่าอะไรวะเนี่ยโอ้ยลบ ลบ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  โอ้โห โอ้ยโอ้โหโดน เหี้ยเลือดหายไปเยอะมาก ชาร์จก่อน หมัดมังกร นี่ นี่ หมัดมังกรแม่งใช้มานาเยอะมากเฮ้ยลบ มันพุ่งรัวๆท่านี้ลบลบลบ ลบไปเรื่อยๆโอเค ระเบิดพลัง เฮ้ย หมัดมังกรนี่
やっぱすげえやつ。
โอ้โหเฮ้ย มันระเบิดพลังแล้ว เฮ้ยโอ้โห ลบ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  โอ้โห ลบอย่าให้มันแช่เราได้2ครั้ง เฮ้ย3ครั้งเลยว่ะโอเคโอเคลบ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 ไปก่อน โอ้โห ดูมันดิ ดูมันดิ เฮ้ยเชี่ยลบไม่ทันเลยโถย เฮ้ย เอ้ยขึ้นเตาอัดโอ้โหโดนเหมือนกัน เฮ้ยอีลบโอ้โหไม่ทัน เคลียร์เลือดสูสีกันเฮ้ยมันหมดแรงมันหมดแรง หมัดมังกรเต็มเต็ม ลบลบเชี่ยเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นเต่ามีเหมือนกันมาเฮ้ยหยุดมันได้ เอ้ย ปากซาบู ตีแน่เตะอัด อุ้ย ชาร์จพลังอีกแล้ว เฮ้ยชุบโอ้ยไม่ทัน ลบ เอาคืนไป นี่เรียบร้อยโอเค เกือบไป เฮ้ย level up 71แล้วเว้ย สู้กันอย่างเดือด ซุปเปอร์ไซย่า3
カカロット。
คาคารอต แกนี่มาสุดยอดจริงๆ
すごいやつだよ、お前は。
เฮ้ย
なんとなく分かった気がす
ฉันเริ่มจะเข้าใจขึ้นมาแล้วล่ะ
る。なぜ天才であるはずの俺が
ว่าทำไม คนที่น่าจะเป็นอัจฉริยะอย่างฉัน
お前にかなわないのか。
ถึงชนะแกไม่ได้สักที
守るべきものがあるからだと思う。
เพราะว่าแกมีสิ่งที่ต้องปกป้อง
守りたいという強い心が
จิตใจอันแรงกล้าที่ต้องปกป้องนั้น
得体の知れない力を生み出しているのだと。
ก่อให้เกิดพลังอันมหาศาล ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน
確かにそれもあるかもしれないが、
จริงอยู่ มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า
それは今の俺も同じこと
ฉันในตอนนี้ก็เป็นเช่นเดียวกัน
だ。だがカカロット、
แต่ว่าคาคารอต
お前は違う。
แกมันต่างไปจากฉัน
勝つために戦うんじゃない。
แกไม่ได้ต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะ
絶対負けないために、
แกต่อสู้เพื่อที่จะไปถึงขีดจำกัด
限界を極め続けるために戦うんだ。
เพื่อไม่ให้พ่ายแพ้ศัตรูก็เท่านั้น แต่ในตอนนี้
だから
เพราะฉะนั้น
相手の命を絶つことにはこだわりはしない。
แกจึงยึดติดกับการที่จะ อะไรเอาชีวิตคู่ต่อสู้ท้ายสุดแล้ว
お前は常にこの俺を殺すことはしない。
แกก็ไม่ได้ตั้งใจฆ่าฉันจริง
頭にくるぜ。
ๆน่าโมโหชะมัด
戦いが大好き
เป็นชาวไซย่าที่รักการต่อสู้แต่ดันมีจิตใจอ่อนโยนแบบนี้
な優しいサイヤ人なん
キャラ
เจ้าบ้าเอ้ยนี่คือพลังขึ้นเต่าต้นตำรับต่างหากล่ะ
が本場の
<laughs>
頑張れ、
สู้มันนะคาคารอต
カカロット。お前がナンバーワンだ。
แกมันเป็นที่หนึ่ง นี่ยอมรับแล้ว โอเคได้แรง S เกือบเหมือนกันเมื่อกี้ เฮ้ยมันรวมร่างมันไม่ตายครับ ทำยังไงมันก็ไม่ตาย
しょ
หน่อยแน่
あの野郎体力を減らしやがらねえ。
พลังมันไม่ลดลงเลย
カカロット、
คาคารอต
俺に遠慮せずとどめを刺してしまえ。
ไม่ต้องเกรงใจฉันปิดชีพมันได้เลย
ああ、ただなかなかチャンスがねえんだ。1 分間ぐらい気をためねえと
แต่มันไม่มีโอกาสนะสิ ถ้าไม่สะสมพลังประมาณ1 นาทีก็ชนะบูไม่ได้แน่
俺には勝てねえ。
1 分間だな。
1 นาทีงั้นเหรอ
1分間俺が何とか奴を食いとどめる。
ฉันจะถ่วงเวลามันให้1 นาทีแกรีบๆสะสมพลังงานซะ
貴様はさっさと気をためろ。
1分かかる。
ใช้เวลา1นาทีเชียวนะ
だったら早くしろ。
รีบๆเร็วสิ
わかった。
โอเคเข้าใจละ เฮ้ย
切り札はみんなの元気玉。
ถ้าไม่ตายคือบอลเกงกิของทุกคนการโจมตีครั้งสุดท้ายของซุนโกคู
孫悟空最後の一撃。
มาละ ถ้าไม่ตาย เต้นเต้น นี่เต้น ฮี ฟังนะ
おめえは今死んでる状態だ。
ตอนนี้นายอยู่ในสภาพที่ตายไปแล้ว ก็รู้ใช่ไหมว่าถ้านายตายอีกครั้งจะเป็นยังไงอ่ะ
どうなるのか知ってるか。消えちまうんだ。
จะดับสูญไปเลยนะ
この世からもあの世から
นายจะไม่มีตัวตนอีกแล้วทั้งในโลกนี้และในปรโลก
おめえは存在しなくなる。死ぬなよ、ベジータ。
อย่าตายนะเบจิต้า
大きなお世話だ。
เป็นห่วงไม่เข้าเรื่อง
よし。
เอาละลุยเลย เบจิต้าไปถ่วงเวลาให้วะ หืม นี่ มาแล้วเฮ้ย เย้ย เล่นสู้ปะเนี่ยชิปหายละเป็นเบจิต้าที่เวลตามเกือบ10เวล มาถ้า1-1ก็ยังพอไปไหวอยู่มั้งเฮ้ย ลบ ลบโอเคลบลบรัว Big Bang Attack โอเค อาจจะต้องเล่นหลบไปก่อน พอเลเวลเราตามครับ โอเคตอนนี้เราเป็นซูเปอร์ไซย่า2อยู่แล้ว เฮ้ยชุบลบ เฮ้ยลบ Big Bang Attack ต้องเล่นแบบนี้แหละ สายหลอย Bang Attack ยืนนิ่งเราก็ใส่มัน Big Bang Attack ต่อ หาแดกกับ Big Bang Attack นี่แหละ เฮ้ยมันหลบได้ จะหลบได้สักกี่ครั้งมา เข้ามาดิ ไอ้ท่าหาแดกบอกเลย เฮ้ยมันเอาจริงแล้วว่ะ ชิบหายแล้วเอ้ยท่าเฮียนี่แล้วลบ ลบ เร็ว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 โอเครอด ชาร์จ คุยเกือบไป Big Bang Attack ไม่โดนด้วย ไกลเกิน Big Bang Attack เต็มเต็ม ลองท่าไหมระเบิดไม่โดนเว้ยอุตส่าห์เปลี่ยนท่า Big Bang Attack นี่มันแม่นสุดละ <laughs> ยังไม่ต้องเสียเลือดเลยไม่ต้องเสียเลือดสักหยดเอาชิบหาย กำลังบอกว่าไม่เสียเลือดสักหยดโดนเลยลบ Big Bang Attack เอาเหี้ย cutscene พอดี หานี่อีกแล้วลบ เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเคระหว่างนี้ชาร์จ โอเค ฐานนี้ต้องระเบิดละ เอ้ยเต็มเต็มโอเค เสียเลือดไปนิดเดียวเองเว้ย เต็มเต็ม เป็นไงล่ะ เสียเลือดนิดเดียวเองว่ะของจริงสายหลอย เลเวลเด้งโอเคมันต้องเด้งแล้วล่ะเบจิต้า เลเวลมันห่างเกิน เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเบจิต้ากู แฮ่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  หน่อยแน่ยังไม่พอ
まだ
ถ้าแค่นี้ยังกำจัดบูไม่ได้แน่ๆ
じゃブーは消せねえ。
บู
黙って見ててもいい気に
เห็นไหม ฉันดูอยู่เฉยๆ เดี๋ยวทำไม่ได้ใจ
世界格闘技チャンピオンの
แชมเปี้ยนศิลปะการต่อสู้ระดับโลกมิสเตอร์ซาตานคนนี้จะพิพากษาแกเอง
ミスター・サタン様が成敗してくれる。決まった。
เท่ชะมัด
夢など惜しいくらい激しく決まった。
เท่ซะขนาดนี้ รู้สึกเสียดายที่เป็นแค่ความฝันแฮะ เฮ้ย ยา ถึงจะเป็นความฝันก็เป็นความฝันที่น่ากลัวชะมัด เอ๊ะ อ้าว
ん？
เอ๊ะ ปวดหัวครับ เออ เออ เฮ้ อะไรอ่ะ ถุย บู บูอ้วนเฮ้ยบู เอาละทีนี้ฉันก็ฆ่าแกได้แล้ว เฮ้ย นั่นมาอะไรกันเนี่ยเจ้านั่น
どうしたことじゃ、こいつは。
あの太っちょの魔人ブーは
จอมมารบูอ้วน นั่นสนิทกับมิสเตอร์ซาตานนี่นะ
ミスター・サタンと仲が良かった。そのブーが体の中にいたから
บูตัวนั้นที่อยู่ในร่างคงเกิดปฏิกิริยาต่อต้านทำให้ไม่สามารถโจมตีซาตานได้นะครับ
拒否反応でサタンを攻撃できなかったのです。
それでそいつを体外に吐き出したわけか。まあ、でもサタンとやらがやられても特に影響はないけど。
ก็เลยคายเจ้านั่นออกมาอย่างนั้นเหรอ แต่ถึงซาตานอะไรนั่นจะโดนเล่นงานก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรหรอก นั่นสินะครับ
そうですね。
แฮ่แฮ่ เฮ้ย บูช่วย
お前嫌いだ。
ข้าเกลียดแกอย่ารังแกซาตานนะ โอ้บู อย่า บูปะทะบู คาคารอตตอนนี้แหละ
今のうちだぞ。
ยังอีกเหรอ สะสมพลังงานไม่ได้อีกนั่นเหรอ หน่อยแน่ พลังมันค่อยๆอ่อนลงไปเรื่อยๆ
受けていく。
เรียบร้อย ไม่จริงนะ เจ้าบ้าสะสมพลังงานไม่ได้แถมยังกลับร่างเดิมอีก
普通に戻っちまいやがって。
เฮ้ย หน่อยแน่ ตอนที่ตายไปไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นะ
へっちゃらだったのに。
แต่
やっぱし生身
ใช้ร่างเป็นๆแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า3 มาใช้พลังงานมากเหลือเกิน
スーパーサイヤ人3 になる気を食っちまうらしい。
แย่แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้แย่แน่
何参った。
เอ้ย โถ่เว้ย
海王神たち、
พวกไคโอชินเดนเด้ใช้ลูกแก้วดูสถานการณ์ตอนนี้อยู่ใช่ไหม
あの玉でこの状況を見てやがるんだろう。聞こえるか、この俺の声が。
ได้ยินเสียงฉันไหมถ้าได้ยินแล้วตอบด้วย
聞こえたら
ได้ยินอยู่
聞こえとるが。よし、じゃあ今すぐ復活したナメック星に行って
ดีละ งั้นรีบไปที่ดาวนาเมกคืนสภาพ
ドラゴンボールをかき集めてこい。
เดิมเดี๋ยวนี้ แล้วช่วยรวบรวมดราก้อนบอลมาที่
あの、
เอ
一体
เอามาทำอะไรกันแน่ครับ
ガタガタ言わずにさっさとしろ。間に合わなくなるぞ。
อย่ามัวแต่พูดมาก เร็วเข้าเถอะ เดี๋ยวก็ไม่ทันการหรอก
わかりました。
เข้าใจแล้วครับผม เบจิต้า
どうすんだよ。
คิดจะทำอะไรนะ ใช้ดราก้อนบอลตอนนี้มันเร็วไปนะ
カカロット、
Kakarot
貴様今まで何度地球を救った。
ที่ผ่านมาแกช่วยโลกมาแล้วกี่ครั้ง
なんだよ急に。
อะไรกันเล่าจู่ๆ ไม่รู้สิกี่ครั้งกันนะ
何度ぐらいだったかな。
たまには地球のやつらにも責任を取らせてやるんだ。
นานๆทีก็ต้องให้พวกชาวโลกรับผิดชอบบ้างนะ เอาละครับที่ดาวนาเมก เอาละวาร์ปมาถึงละ
でんで待っておったぞ。
เดนเด้ รออยู่เลย เอ๊ะ นี่ทุกคนหามาละ
これはこれは海王神様もようこそいらっしゃいました。
ยินดีต้อนรับท่านไคโอชินด้วยเช่นกันครับ ทุกคน
事情はすべて分かっております。
ทราบถึงสถานการณ์ทุกอย่างแล้วครับ
さあ、
เอาละ
急ぎましょう。
รีบกันเถอะ ขอบคุณมากครับ
ベジータさん、
คุณเบจิต้าครับรวบรวมดราก้อนบอลครบ 7ลูกแล้วครับ
ドラゴンボールはもう7 個全部集まってます。
เอา
そうか。
งั้นเหรอ
早速ナメック星のポルンガを呼び出してくれ。
งั้นเรียกเทพมังกรแห่งดาวนาเมกออกมาเลย
叶えてほしい願いは2つ。
มีพร2 ข้อที่อยากจะขอให้เป็นจริงนะ
まず破壊された地球を元通りに戻してほしいこと。
ข้อแรกทำให้โลกที่ถูกทำลายแล้วกลับคืนสู่สภาพเดิม
次に、
ข้อ
あの天下一武道会のあった日から死んだ者すべてを
2 ขอให้ชุบชีวิต ทุกคนที่ตายไปตั้งแต่วันที่ศึกชิงเจ้ายุทธภพ
極悪人を除いて生き返らせてほしいこと。この2つだ。
ยกเว้นคนที่ชั่วร้าย 2ข้อนี่แหละ ตอนนี้เลยเหรอครับ
今すぐですか？
แล้วพรข้อที่3ล่ะ
3つ目の願いは？
さっきの2つ以外はどうでもいい。
นอกจาก2 ข้อเมื่อกี้แล้วจะเป็นยังไงก็ช่าง
今
ตอนนี้เลย
すぐだ。
ベジータ、
เบจิต้าพรข้อที่ 2เนี่ย
2つ目の願いさ、ブーに殺されたやつを
บอกว่าชุบชีวิตทุกคนที่ถูกบูฆ่ามันจะง่ายกว่าไหมล่ะ
生きらせてくれって言った方が分かりやすいんじゃねえか？
バカめ、
บ้านะเดี๋ยวพวกบาวิดี้กับพวกดาบูล่าก็คืนชีพมาหรอก
バビディやダーブラとかまで生き返ってしまうぞ。それに、
แล้วถ้าขออย่างนั้นอ่ะ
それじゃ武道会場で俺に殺された連中は生き返れない。
ไอ้พวกคนที่ถูกฉันฆ่าในศึกชิงเจ้ายุทธภพก็จะไม่ได้คืนชีพกันนะสิ อ๋อ นี่นายคิดได้เฉียบแหลมเลยแฮะ
おめえ、結構考えてんだな。
อะ
ダメだ。
ทำไม่ได้นะสิ
このポルンガの願いで生き返られるのは
ฟื้นคืนชีพด้วยการขอเทพเจ้าองค์นี้น่ะเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ
たった一人だけでした。
ฮ่าฮ่าเรื่องนั้นไม่ต้องห่วง
その心配は無用じゃ。フリーザのことがあってから私はポルンガの願いをパワーアップさせておいた。
หลังจากเหตุการณ์ที่สู้กับฟรีเซอร์ฉันก็ได้เพิ่มพลังให้กับพรของเทพเจ้ามังกรเอาไปแล้ว เฮ้ยได้หลายคนละ ผมกำลังจะคิดเลยว่ามันได้ทีละคนนี่หว่า
それじゃあ何人でも。
ถ้างั้นกี่คนก็ได้แล้วเหรอครับ ถ้าทางจะไม่เป็นไรแล้วครับ
大丈夫だそうです。
よかった。
โลกงั้นเริ่มเลย
さあ、始めてくれ。タッカラプトポッポルンガプピリ
ทักคาราโปโปลุนกาปุลิปโตโตโล <laughs> เรียกเทพเจ้ามังกรออกมาแล้ว เอาขอพรมาได้ไม่ว่าจะอะไรก็จะบันดาลให้เป็นจริงเพียง3ข้อเท่านั้น
タッカラプトポッポルンガ
ทักโปรปะคโรโปรโร
プピリットパロ。
สวดมนต์
遠い星、
โลกซึ่งเป็นดวงดาวไกลโพ้นถูกทำลายจนดับสูญไปแล้ว
地球が破壊され消されてしまいました。
ได้โปรดบันดาลให้มันกลับสู่สภาพเดิมด้วยเถอะ
元に戻してください。
เรื่องง่ายๆโอเค นี่โลกกลับมาเหมือนเดิม พรข้อที่หนึ่งสมปรารถนาแล้วนะ
やった
เยี่ยมเลย ต่อไปพรข้อที่สองขอมาสิ
ー。
จะพูดยังไงดีอ่ะ
どう言ったらいいかな。ピッポターラ、
สวดก่อน
サリモンポッポ、トッテラポ。魔導士バビディが地球にやってきた日から死んでしまった人たちを
ขอท่านได้โปรดชุบชีวิตให้แก่ผู้คนที่เสียชีวิตไป ตั้งแต่วันที่พ่อมดบาวิดี้มายังโลกด้วยเถิด
生き返らせてください。うんと
ยกเว้นคนที่ชั่วร้ายสุดๆนะครับ
悪いやつを除いて。
เข้าใจละแต่รอสักครู่นะจำนวนมันเยอะมันอาจจะยากไปหน่อยนะ
はい。
ครับผม
まだかデンデ。
ยังอีกเหรอเดนเด้
まだ願いは叶わんのか。
ยังขอพรให้เป็นจริงไม่ได้อีกหรือไง
うるさいの。
หนวกหูนะอย่าเอะอะนักเซ
そうギャーギャーわめくな。
เทพมังกรเขาก็ลำบากเหมือนกันนะ
おるんがも苦労しとるんじゃ。
เฮ้ยอู้คืนชีพเลยครับ ขอโทษที่ให้รอพรข้อที่สองสมปรารถนาเรียบร้อย
みんな生き返りましたよ、
ทุกคนคืนชีพแล้วครับคุณเบจิต้า
ベジータさん。
แสดงว่ามันก็ไม่ใช่คนเลวครับ
ベジータの頭の輪も取れた。
วงแหวนบนหัวเบจิต้าก็หายไปแล้ว
生き返ったんだ。
คืนชีพแล้วสินะ
よかったな。
ดีจังเลยนะเขาไม่ได้คิดว่านายเป็นคนที่ชั่วร้ายสุดๆนะ
おめえ極悪人じゃねえって思われてるぞ。
ฮิ ไม่พอใจ
あら？
เอ๊ะ ทุกคนคืนชีพฉันไม่ได้ถูกบูฆ่าไปแล้วเหรอ
俺ブーに殺されなかったっけ？
เอาละทุกคนโกหังฟื้นหมด
何がどうなってたんだろう。
มันยังไงกันล่ะเนี่ย เอาละทุกคนคืนชีพหมด
なんだ、わかったぞ。
รู้แล้วชุบชีวิตให้โกฮัง
ご飯やゴテンクスを生き返らせて
แล้วก็กับโกเทนคุดมาสู้ต่อสินะ
戦ってもらおうってんだ。
違う。
ไม่ใช่
始めるぞ。
เอาละ
用意をしろ。
เริ่มเตรียมตัวสิ
元気玉の用意だ。
บอลเกงกินะ
元気
เอ๊ะบอลเกงกิน่ะเหรอ
玉だって。そりゃ無理だよ。
ไม่ได้หรอกอีกฝ่ายคือบูนะต่อให้รวบรวมพลังของชาวโลกทุกคนมาคนละนิดละหน่อยก็เถอะ
ウーがいくらちょっとずつ元気を地球人みんなから集めたって。
言っただろう。
บอกแล้วใช่ไหมว่านานๆทีก็ต้องให้พวกชาวโลกรับผิดชอบบ้าง
たまには地球の奴らにも責任を取らせろと。少しずつではない。
ไม่ใช่แค่คนละนิดละหน่อยแต่ต้องขอรวบรวมทั้งหมด
ギリギリまで元気を集めさせてもらうんだ。
เท่าที่ทุกคนจะมี
おい、
เฮ้ได้ยินไหมท่านไคโอชิน
海洋神聞いてるか。地球の連中全員に話がしたい。
ฉันอยากจะพูดกับคนในโลก ช่วยหน่อยสิ
なんとかしてくれ。
เรื่องนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเองฉันถนัดอยู่แล้ว เอ๊ะ
誰だ。
ใครน่ะ
この声は海王様だろ。
เสียงนี้ ท่านไคโอใช่ไหมน่ะ ใช่
当たりじゃ。
ถูกต้องนะครับ
ベジータとやら
เจ้าเบจิต้า
決め技にわしの元気玉を選んだところはナイス。
เลือกบอลเกงกิของฉันเป็นท่าไม้ตายสินะ ใช้ได้เลยนี่
さあ話せ。
เอาละพูดเลย
地球どころか宇宙中にだって話ができるぞ。
ไม่ใช่แค่คนเดียวนะแต่สามารถคุยกับคนทั้งจักรวาลได้เลยละ
助かったぜ。
ขอบคุณที่ช่วย